สวัสดีค่ะ พวกเรากลุ่ม 5 จะมานำเสนอโปรแกรม micro:bit เชิญรับชมรับฟังได้แล้วค่ะ นำ on button A มาและนำ show number มาใส่ จากนั้นนำ temperature มาใส่ใน show number
นำ on button B มาและใส่ show number นำ temperature มาใส่ใน show number และบวกด้วย 273
Button A บวก B มาและใส่ set x จากนั้นนำ pick random มาสุ่มถึง1ถึง6ใช้ if x น้อยกว่าหรือเท่ากับ3โชว์ไอคอนรูปบ้าน จากนั้นโชว์ไอคอนรูปกระต่ายใส่ else แล้วก็โชว์ number x